มาครับมาเลยเที่ยงเที่ยงแบบนี้เคยิ่งเจริญเครดิตครับ เอารอกคุณภาพมาให้นะนะ พิจารณาอีกหนึ่งตัวครับ นี่เลย เป็น Daiwa Regal S นะครับ เบอร์ สองพันห้า ไอ เอ รหัส S นะครับ รหัส S นี่ก็จะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเล็ก รุ่นเล็กของเขา รุ่นเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กนะครับ นี่ Made in Thailand ของ Daiwa หมุนการ ครับ คุณภาพไม่เล็กนะครับ ลูกปืนกันกลับเป็นลูกปืน one way แล้วด้วยนะครับนี่หมุนแล้วหยุดเลยเป็นลูกปืน one way นะครับ หน้ารอกสภาพเป็นอย่างไรมาดูหน้ารอกกัน หน้ารอกนี่ครับเด้ง เพี้ยเพี้ย เพี้ยเพี้ยเลย อ่าเห็นไหมปึ๊บ อ่ามาดูเบรก
แต่จะบอกว่าถ้าตกคือตาย
นี่คลิกเสียงก่อนนะคลิกเสียงหวานเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ จิ้งหรีดเลย อืม อ่ารอกเหมาะกับการตกหน้าดินนะครับดูดูเบรกครับนี่ นี่เบรกเป็นไงครับจังหวะเดียวเลยเห็นไหมตึกตึก โอ้ย ไม่มีดึกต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 ึกอย่างนี้นะครับดูจังหวะเบรกนะครับนี่ ฟังเสียงกิ๊กมันจะไปตาม step นะครับผมก็เบรกเท่ากันทุก step นะ ผมดันเท่ากันทุก step นะแต่ออกแรงเยอะกว่าไปเรื่อยๆครับนี่ แต่ step การหมุนเป็นไงครับ ค่อยๆเข้าเห็นไหม ไม่ใช่ตึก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 อย่างนี้ เบรกกระเด้าครับ นี่ จะสุดแล้วยังไม่กระเด้าเลยเห็นไหมครับนี่เบรกหนักแน่นอนมือสั่นเลย อืม ยังหนักครับ เบรกไม่ติดไม่ตายนะครับนี่กลับมา เบรกไม่ติดไม่ตายครับ สภาพ roller เป็นไทเทเนียมหมุนนะครับ อืม อืม อ่าอันนี้ก็ นี่เลย เป็นวันเวย์แล้วด้วย อืม เป็นหน้าท้ายหลังได้เนี่ยนะ นี่เขาบอกว่าฟังก์ชันถอยหลังมีไว้ทำอะไรแบบนั้นผม มีไว้ เอาไว้เวลาสายพันตัวกว้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เวลาสายพันตัวกว้านแล้ว เปิดนี่มันจะได้ไม่ไม่ดึงกระชากขาดด้วยเปล่า ประมาณนั้น แต่เราก็ไม่เคยใช้กันหรอกครับ นี่ครับสภาพก็มีริ้วรอยบ้างตามกาดของการใช้งานนะครับ ตรงกว้านแขนเนี่ยก็จะมีรอยวางนะครับ รอยถลอกตรงตูดเนี่ยครับ เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วครับ รอกที่มีการใช้งานตรงที่ดูง่ายๆก็จะมีตรงตูดนี่ตรงกว้านนี่ ใช้งานมาเยอะมาน้อย สมบุกสมบันขนาดไหน คนใช้เก่าดูแลรักษา รอกยังไงเดี๋ยวดูครับดูตรงนี้เลยนะครับนี่ ไม่มีไม่มีสีปูดสีพองนะครับ แขนกว้านยังสวยงามแขน แขนหมุนก็ ไม่มี สีปูดสีลอกล่อนนะครับนี่ ครับ เพจ เพจของ โลโก้ไดว่ายังสวยงามใสปิ้งปัง ครับ ใสปิ้งปิ้งก็มีตรงนี้ ที่รอยเห็นชัดหน่อย ครับ ประมาณนี้ สปูน ไม่มีขี้เกลือนะครับ สปูนใสก็จะมีริ้วรอยบ้างแต่ไม่ได้มีขี้เกลือกัดอะไรนะครับ ริ้วรอยเป็นธรรมดาครับแต่ไม่มีคราบน้ำกัดที่สปูนแน่นอนครับ น่าเป็นไงฝาลอกดูฝา ฝามีแตกมีร้าวไหม ยาวซะด้วย อ่า นี่ครับภายในฝาก็จะเป็นจาระบีเดิมๆอยู่เลยอ่า เช็ดออกได้นะครับ แต่ผมปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะจะได้รู้ว่ามันของเดิมๆฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ดู แกนขึ้นลงปกติครับนี่ โอ้ติ้วเลยแกน อือเบาไอทิศเบาโหไม่ยอมหยุดเลย ลื่นครับไม่มีเสียงนะครับนี่เสียงลูกปืนเสียงเฟืองไม่มีซอกถากซอกแสกอะไรเลยนะครับ <laughs> ครับ นมลื่น พอแล้ว
พ่อแม่ของเจ้าสักหน่อยนะ ว่าสอนเจ้ายังไงถึงได้เอาใจใส่พวกเก่งเช่นนี้
รีวิวกันไป ให้มันหายสงสัยกันไปเลยครับนะนะ จะได้ไม่ต้องไปดู ไอ้ภาพนิ่งผมไม่ค่อยอยากลงนะครับภาพนิ่งลงแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดดราม่าแอคชั่นขึ้นมา ว่าบอกไม่หมดบอกไม่ครบ
ให้พ่อแม่ของฉัน
ไม่ไม่อยากจะหมกเม็ดนะครับผมขายผมอาศัยอยู่นานๆครับไม่ได้อยาก ขายรอกตัวสองตัวแล้วจะให้ให้มันเสียชื่อนะครับ
ไม่มีดีสักอย่างหนึ่ง
แต่ความคิดของมนุษย์มันก็อ่า ร้อยแปดพันเก้าสวยของเราอาจจะไม่สวยของเขาถลอกของเราอาจจะ ไปถลอกเยอะของเขา <laughs> มันมีหลายรูปแบบครับ
อีกอย่างนะ
ต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นรอกมือสองนะครับที่มันเลิกผลิตแล้วไม่มีผลิต หาซื้อในท้องตลาดไม่ได้เนี่ยใครรับได้ก็อ่า
มีอย่างที่ไหนใช่
เพราะความแข็งแรงความทนทานมันเนี่ยยี่สิบสามสิบปีแล้วมันยังอยู่ได้ขนาดนี้มันก็ บอกตัวมันเองแล้วความทนทานมันขนาดไหน
ใครๆก็เห็นว่าลูกของตัวเองดีทั้งนั้น
อืม
การที่อิจฉาลูกคนอื่นแค่เอามาสั่งสอนลูกตัวเองเท่านั้น
ครับฝากไว้ อีกหนึ่งผลงานครับ
ตัวเองไปแล้ว
รีเกล เอส เบอร์ สองพันห้า ไอ เอ
แต่การเปรียบเทียบเช่นนี้ตลอด